เลย เออดูไม่เป็นอีกแล้วดูไม่เป็นก็ต้องเงียบไอ้เหี้ยแล้วไม่ใส่ร้ายกู อ๋อเจ๊ค่ะ เปิดเสียงเลยไม่ค่อยได้ยิน โอ้โหน่ารักน่ารักโอ้โหตายแล้วคุณว่าเสียงของพระ ไม่รู้อ่ะ โอเค นภพัฒน์ สรพงษ์อีกแล้วนะไอ้พุทธไอ้เหี้ยสรพงษ์อีกแล้วนะ
เขาก็อยากให้เอเป็นแมนเหมือนเขามา
นี่ มันเนี่ยพี่เจี๊ยบรู้ป่าวหน้ามันอะเหมือน นี่ก็มึงอมรินทร์มึงพูดไม่จริงมึงบอกไอ้สัตว์อ่ะมึงพูดอ่ะ
แต่เรื่องเงินอ่ะไม่จริงจริง
ไม่จริงไม่พูดโกหกใส่ร้ายชัดๆไอ้สัตว์เออ
แต่เอโอโอนี่เขาไม่ครบเปล่าเนี่ย
เอโอนเกินด้วยไปดูได้เลย
เอโอนไป395,000อ่ะ
ก็โอนกันอ้าวแล้วมันขายเท่าไหร่จ๊ะ
ค่ากระเป๋า 400,000 กว่าไม่ใช่เหรอ
บ้าเหรอขาย300,000 ฝ่าบ้าแล้วพายไปดูนี่ในไลน์แอดอ่ะ
ไอ้พุทธักมันบอกว่า400,000 กว่าว่ะ
เอาจ้ะ จ้ะพูดไปเถอะพูดไปเถอะ พูดไปเถอะ
ไม่รู้จะเชื่อใครดีอ่ะ
ปากมึงนี่มันเหมือนหมอยแซมแล้วไอ้ชิบหายพูดโกหก
มันอ่านนะเอ๊ะมันอ่านมันจะพูดได้ไงอ่ะ
อ่านไปเถอะไอ้เหี้ยอ่านไปเถอะไอ้สัตว์อ่านบิดเบือนยิ่งกว่าฤาษีแปลงสารไอ้สัตว์
เอ๊ะแหละขายกระเป๋าเยอะจนเบอร์จำไม่ได้จำราคาไม่ได้
จ้ะ งงกับมันมากเลยเอ๊ะงงกับมันว่ามัน ต้องการอะไรอะต้องการอะไรเอ่ย
ฟังฟังฟังมาหน่อยเดี๋ยวเขาบอกไง เขาบอกแท้อะ
ตรงนี้เราไม่โกรธเขาแต่เราไม่ว่าตรงนี้เราไม่ได้ซีเรียสแท้ไม่แท้ไม่โกรธแต่ว่าพูดความจริงมาสิ บอกกระเป๋าเราไม่คืนไม่คืนเหี้ยอะไรกูคืนไปกี่วันแล้วไอ้สัตว์ ตายห่าไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ทำไมอะไรเงี้ย เอฟทำไม พากันไลฟ์ ทำไมไม่ห้าม
ทำไมไม่ทำอะไร
ทำไมพากันไลฟ์
ใคร
ทำไมไม่ห้าม
อะไรอ่ะ
ไล่อะไรไม่รู้
อ่ะดูนี่อ่ะดูอ่ะหาเราไม่ได้อ่ะ ใครอ่ะ ไอพี่เจี๊ยบอะไรอ่ะ